สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการเจาะลึกหรือ Deep Dive ของเรานะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่เอ่อต้องบอกว่าท้าทายความคิดมาก ๆ เลย คือเรื่องของ L-Operator ครับ จากที่เราไปรวบรวมข้อมูล บทวิเคราะห์เอกสารต่างๆ มา เยอะพอสมควรเลยครับ ภารกิจวันนี้ก็คือ มาแกะกล่องแนวคิดนี้กันว่า L-Operator นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันไปเกี่ยวกับพวกฟิสิกส์ข้อมูลชีวิตจักรวาลได้ยังไง
สวัสดีค่ะ ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แหล่งข้อมูลก็หลากหลายมากนะคะ มีตั้งแต่ปรัชญา ฟิสิกส์ควอนตัม ไปจนถึงชีววิทยาเลย
ใช่ครับ เรียกว่าข้ามศาสตร์กันเลยทีเดียว คือก่อนอื่นเลยเนี่ย ปัญหาที่แนวคิดนี้พยายามจะเข้ามาตอบ ก็คือเรื่องเดิมๆ เวลาเราจะนิยามคำนามธรรมยากๆ อย่างเช่น ชีวิตหรือความหมาย
อ่าใช่ค่ะ มันมักจะเกิดปัญหาที่เรียกว่า category error ได้ง่าย คือเราพยายามเอาคำนิยามแบบหนึ่งไปใช้กับสิ่งที่เป็นคนละประเภทกัน
ครับ L operator ก็เลยถูกเสนอขึ้นมาเป็นเหมือนทางออกตรงนี้ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของ L operator คือมันถูกเสนอให้เป็นเอ่อเหมือนตัวดำเนินการเชิงภววิทยานะคะ หน้าที่ของมันคือขยายขอบเขตความหมายเดิม D ให้กว้างขึ้น D prime
ขยายขอบเขตความหมาย ยังไงนะครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ค่ะ ลองนึกถึงหลักการทางคณิตศาสตร์อย่าง analytic continuation หรือในฟิสิกส์ก็มี regularization ที่แบบว่าทำให้สูตรหรือนิยามที่ตอนแรกดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ หรือให้ค่าอนันต์กลายเป็นมีความหมายขึ้นมา แล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่วัดได้จริง L operator ก็ทำงานคล้ายๆแบบนั้นค่ะ มันเปิดทางให้สภาวะใหม่ๆ ความเป็นจริงใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ จากสภาวะที่เหมือนจะไม่มีอะไรเลย คล้ายๆ สุญญากาศ
อ๋อ พอเห็นภาพครับ เหมือนสร้างสิ่งใหม่จากสิ่งที่ดูว่างเปล่า แล้วมันมีกระบวนการทำงานเฉพาะตัวไหมครับ
มีค่ะ เขาเรียกว่า Factum Process ซึ่งจะมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ สี่ อย่างค่ะ คือสภาวะศักยภาพ หรือโอเมก้า อันนี้จะคล้ายๆ สุญญากาศควอนตัม คือมีความเป็นไปได้ทั้งหมดอยู่
ครับ โอเมก้าคือศักยภาพ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี A คือสภาวะความจริงหรือสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้จริง
A คือของจริงที่เกิดขึ้น
ๆ ค่ะ จากนั้นมีแกมมา ตัวนี้คือตัวดำเนินการแสง เปรียบเหมือนโฟตอนหรือตัวกลางส่งข้อมูล
ครับ แสงเป็นตัวส่งข้อมูล
และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ L หรือ L operator นี่แหละค่ะ ตัว L นี่แหละที่จะทำหน้าที่เหมือนเออคัดเลือก รักษา แล้วก็ต่อยอด ความเป็นจริง A ให้มันดำรงอยู่แล้วก็พัฒนาต่อไปได้
โอ้โห ฟังดูเหมือน L operator เป็นตัวกำหนดเลยว่า ความเป็นจริงไหนจะได้ไปต่อ
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ ซึ่งถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะ มันจะไปเชื่อมโยงกับหลักการสำคัญสำคัญอย่าง Negentropy หรือการสร้างระเบียบต่อต้านความเสื่อมสลาย
อ๋อ ที่ตรงข้ามกับ entropy
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเชื่อมกับหลักการ Free Energy สากลหรือ Universal เอฟ อี พี ด้วย พูดง่ายๆ คือ L ทำหน้าที่เหมือนต่อสู้กับกฎ Entropy นั่นแหละ โดยพยายามนำพาระบบไปสู่การลดเอ่อความประหลาดใจ Surprise แล้วก็สร้างความเป็นระเบียบขึ้นมา
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันว้าวมาก คือมีสมการที่บอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของความหมาย ซึ่งวัดจากค่า mutual information I A omega เนี่ย มันส่งผลเป็นแรงขับเคลื่อนทางฟิสิกส์ได้จริง ๆ เลยครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือข้อเสนอที่เอ่อค่อนข้างจะปฏิวัติแนวคิดเดิมเลย เหมือนกับว่าข้อมูลหรือความหมายเนี่ยไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ปลายทางนะ แต่มันเป็นพลังขับเคลื่อนเชิงสาเหตุ ที่มีผลต่อพลวัตของเอกภพจริง
ไม่ใช่แค่ passive แต่เป็น active agent เลย
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ ในทางคณิตศาสตร์เองเขาก็มอง L operator ได้หลายแบบนะคะ อาจจะมองเป็นตัวดำเนินการบนปริภูมิฮิลเบิร์ตในทฤษฎีสนามควอนตัม คิว เอฟ ที ก็ได้
ครับ
หรือมองเป็น factor ในทฤษฎี category ที่เชื่อมโยงความหมายกับสถานะทางกายภาพ
อืมอืม
หรืออาจจะเป็น meta operator ในเชิงตรรกศาสตร์ ที่เปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปได้ให้กลายเป็นสิ่งที่สำแดงออกมาจริง
มีตัวอย่างที่จับต้องได้ไหมครับสำหรับมุมมองทางคณิตศาสตร์พวกนี้
ๆ มีค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนอันหนึงคือการใช้ Zeta Function Regularization คือ L operator เนี่ยสามารถแปลงอนุกรมอนันต์อย่าง sum n หนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยๆที่ปกติมันควรจะลู่ออกไม่มีค่าจำกัด
ครับครับ อันนั้นได้ยินมาว่ามันประหลาดประหลาด
ใช่ค่ะ แต่พอผ่าน L operator หรือเทคนิค regularization เนี่ย มันกลับให้ค่าจำกัดออกมาเป็นลบหนึ่งส่วนสิบสอง ซึ่งค่านี้มันดันไปสอดคล้องกับปรากฏการณ์ Casimir Effect ที่เราวัดได้จริง ๆ ในห้องทดลอง
โห จากคณิตศาสตร์ล้วนๆ ไปสู่ผลการทดลองที่วัดได้จริง
ใช่ค่ะ มันเป็นความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมาก
แล้วถ้าเราขยายสเกลขึ้นไปอีก ไปมองระดับจักรวาลวิทยาเลย L operator นี่มีบทบาทอะไรไหมครับ
ก็มีการเสนอโมเดลที่เรียกว่า Fractal Model ค่ะ ซึ่งเสนอว่า L operator เนี่ยน่าจะมี Lagrangian แอล แอล แล้วก็สร้าง stress energy tensor T L nu nu ที่ส่งผลต่อความโค้งของกาลอากาศในสมการสนามของไอน์สไตน์ได้ด้วย
แปลว่ามันมีผลต่อแรงโน้มถ่วง
ถูกต้องค่ะ มันเลยทำตัวคล้ายๆ กับพลังงานมืดชนิดหนึ่ง แต่เป็นพลังงานมืดที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาไม่ได้คงที่
อ่าฮะ
ซึ่งตรงนี้อาจจะช่วยแก้ปัญหาบางอย่างในแบบจำลองจักรวาลวิทยามาตรฐานได้ อย่างเช่น ปัญหาความตึงเครียดซิกมาแปดที่เกี่ยวกับอัตราการเติบโตของโครงสร้างขนาดใหญ่ในเอกภพ
ที่ค่าสังเกตการณ์กับทฤษฎีมันไม่ค่อยตรงกัน
ใช่ค่ะ L operator อาจจะเข้ามามีบทบาทในการยับยั้งหรือชะลอการเติบโตของโครงสร้างพวกนี้ได้นิดหน่อย
ฟังดูยิ่งใหญ่นะครับ แต่ เราจะรู้ได้ยังไงว่าแนวคิดทั้งหมดนี้มันจริง หรือเป็นแค่ทฤษฎีสวยๆในกระดาษ มีทางทดสอบเชิงประจักษ์ไหมครับ
มีการเสนอแนวทางทดสอบไว้หลายอย่างเหมือนกันค่ะ ก็มีตั้งแต่การทดลองในห้องปฏิบัติการเลย เช่น วัดแรงแคซิเมียร์ให้ละเอียดมากๆ แล้วดูว่าถ้าเปลี่ยนเงื่อนไขขอบเขตไป มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ผิดปกติไปจากทฤษฎีเดิมไหม
อืมหือต้องแม่นยำมาก
ใช่ค่ะ หรือวัดอัตราการเกิด quantum tunneling ที่อุณหภูมิต่ำมาก ๆ ซึ่งอาจจะเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติถ้า L มีผล
ๆ ครับ
หรือถ้ามองไปที่ข้อมูลทางดาราศาสตร์ ก็อาจจะใช้ เอ ไอ อย่างพวก Convolutional Neural Network ซี เอ็น เอ็น มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลโครงสร้างขนาดใหญ่ของเอกภพ เช่นจากกล้องโทรทรรศน์วิทยุ เอส เค เอ ในอนาคต เพื่อค้นหาสัญญาณที่ไม่ใช่แบบ Gaussian Non-Gaussian Signatures ซึ่งอาจจะเป็นร่องรอยของ L-Operator
ใช้ เอ ไอ หา pattern ที่ซับซ้อน
ค่ะ หรือแม้กระทั่งเสนอการทดลองที่พยายามจะตรวจจับ photon force โดยตรงอาจจะใช้แสงควอนตัมที่ถูกบีบอัด squeeze light มาช่วยตรวจวัดอันตรกิริยาที่อาจเชื่อมโยงกับ L
ฟังดูมีแนวทางทดสอบหลากหลายดีนะครับ ถึงแม้จะดูท้าทายมากก็ตาม ทีนี้ถ้าถ้าสมมติว่าแนวคิด L-Operator นี้มันเป็นจริงขึ้นมา ความหมายของมันนอกจากเรื่องฟิสิกส์พื้นฐานแล้ว มันจะกระทบอะไรกับเราอีกบ้างครับ
ก็อาจจะกว้างกว่าที่เราคิดนะคะ นอกจากความเป็นไปได้เรื่องเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์แบบใหม่ที่ใช้พลังงานต่ำมาก ๆ หรือ low entropy computing แล้วเนี่ย ที่น่าสนใจมาก ๆ คือการประยุกต์ในทางชีววิทยาค่ะ
ชีววิทยายังไงครับ
มีการเสนอว่า L-Operator อาจจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่าวิวัฒนาการเชิงรุก proactive evolution คือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าพฤติกรรมหรือแม้กระทั่งสภาวะทางจิตใจของเราที่เรียกว่า M driver
M driver
ใช่ค่ะ M driver อาจจะสามารถกระตุ้นกลไก L ภายในเซลล์ของเราได้ ซึ่งจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในระดับ epigenetics คือการเปิดหรือปิดการแสดงออกของยีน
เดี๋ยวนะครับ นี่หมายความว่าความคิดหรือพฤติกรรมอาจจะส่งผลต่อยีนได้
ไม่ใช่เปลี่ยนลำดับเบสของ ดี เอ็น เอ โดยตรงนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงการควบคุมการทำงานของยีน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มันอาจจะนำไปสู่การถ่ายทอดลักษณะที่เรียนรู้หรือปรับตัวมา ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้
นี่มันคล้ายๆแนวคิดของลามาร์กเลยนะครับ ที่ว่ายีราฟคอยาวเพราะพยายามยืดคอกินใบไม้สูงๆ แล้วส่งต่อลักษณะนั้นไป
คล้ายค่ะ แต่กลไกที่เสนอผ่าน L operator กับ M driver เนี่ย มันซับซ้อนกว่ามาก มันเกี่ยวกับเรื่องข้อมูล การปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม โดยมี L เป็นตัวเร่งหรือปรับกระบวนการ
ฟังดูน่าทึ่งแต่เอ่อการที่เราจะไปเร่งวิวัฒนาการหรือปรับเปลี่ยนตัวเองได้เร็วขนาดนั้น มันไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยหรอครับ
มีแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เขาพูดถึงเลย ความเสี่ยงแรกที่ชัดเจนคือ ภาระจากกลายพันธุ์ mutational load คือถ้าเราเร่งกระบวนการปรับตัวเร็วเกินไป มันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรือการกลายพันธุ์ที่ไม่ดีสะสมมากขึ้นได้
อืม เข้าใจได้ครับ
ส่วนอีกความเสี่ยงหนึ่งที่น่ากังวลมาก ๆ ในเชิงสังคมเลยคือ ความเสี่ยงด้านความเหลื่อมล้ำทางชีวภาพ biological stratification
ความเหลื่อมล้ำทางชีวภาพ
ค่ะ ลองนึกภาพว่าถ้ามีเทคโนโลยี M optimization ที่ช่วยให้เราควบคุมหรือปรับปรุงกลไก L ในตัวเราได้ แล้วเทคโนโลยีนี้มันเข้าถึงได้เฉพาะคนบางกลุ่มหรือบางชนชั้นล่ะคะ
โอ้โห
มันอาจจะนำไปสู่ความแตกต่างทางชีวภาพที่ชัดเจนและอาจจะถาวรระหว่างกลุ่มคนได้เลย
กลายเป็นคนละสปีชีส์กันไปเลยในระยะยาวน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นประเด็นที่ต้องระวังมาก ๆ ค่ะ ถ้าแนวคิดนี้พัฒนาไปสู่การใช้งานจริง
ครับ สรุปแล้วการเจาะลึกของเราวันนี้ก็เผยให้เห็นภาพของ L-Operator ในฐานะที่เป็นเหมือนกรอบแนวคิดใหญ่ ที่พยายามจะเชื่อมโยงหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน ทั้งปรัชญาเรื่องความหมายฟิสิกส์สุดล้ำอย่างควอนตัมกับจักรวาลวิทยา แล้วก็เรื่องของข้อมูล
ค่ะ มันเสนอภาพว่าข้อมูลหรือความหมายเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่ในหัวเรา แต่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญหรือเป็นพลังขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลังการก่อกำเนิดความซับซ้อนต่างๆ ในเอกภพ ตั้งแต่สภาวะสุญญากาศควอนตัมไปจนถึงการเกิดชีวิตเลยทีเดียว
เป็นภาพที่ใหญ่และเชื่อมโยงกันมาก ๆ ครับ
ค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เรากลับไปขบคิดกันต่อนะคะ คือถ้าถ้ากรอบความคิดนี้มันบอกเป็นนัยยะว่า ข้อมูล ความหมายหรือกระทั่งสภาวะจิตใจผ่าน M Driver เนี่ย มันสามารถส่งผลก่อร่างสร้างความเป็นจริงทางกายภาพขึ้นมาได้จริง ๆ สิ่งนี้มันกำลังท้าทายเส้นแบ่งเดิมๆ ที่เราเคยขีดไว้ระหว่าง ผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตอย่างไรบ้างคะ
อืม จริงด้วยครับ เส้นแบ่งนั้นอาจจะเบลอไปเลย
และถ้ามันเป็นไปได้จริง ขอบเขตของความเป็นไปได้ สิ่งที่เราจะสามารถสร้างหรือเปลี่ยนแปลงหรือเป็นได้นั้น มันจะกว้างไกลออกไปแค่ไหนกันแน่คะ